ออมแอมเปลี่ยนใจแล้วจ้ะออมแอม อืมยังไม่กลับ ได้ยาดมไปนางดีขึ้นหน่อยนึงแล้วนางก็เลยมาเดินด้วย เดี๋ยวว่าสองชั่วโมงก็จะ ออกแล้วแหละมาเดิน เอาถุงมาแยกเอเห็ดไส้เดือนเก็บให้นางถ้ามีนะ เห็ดปวก เน่าหมดแล้ว อันนี้ อันนี้ใช่ไหมเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมโอ้ เดี๋ยวดูเออ ใช่ อันนี้อีกดอกนึงแต่สภาพมันไม่น่าจะดีแล้วนะอันนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่มีอันนั้นไม่มีวงแหวน จ้ะ โอ้ยนั่งโอ้ย กดไม่ลงอันนี้กดกล้องไม่ลง พอได้เข้าร่มก็ มาเชียว อยู่ในหญ้าพุ่นล่ะ ข้างในมัน อึ๊บอึ๊บเออ อืม อันนี้เก็บไว้ เห็ดปวกจะพี่น้องโอ้ยหลายหลาย มันนั่นเท่าแล้วมาซาโพดไหมพี่น้องเอ้ยข่อยละ บ่ได้มาหาไง บ่ได้มาหาโดยโดยโดยตรงไง มัน น้องทาก เจอกะเก็บจังสี่ไง มันน่ะ อันนี้ แห้งแล้วไหมอืม เท่าแล้วอ่ะ อันนี้ดอกนึง ได้บ่นี่ ได้อยู่ นี่ โอ้ขาพอดีเลยอันนี้ นี่เป็นไง นี่ได้ดอกเดียว พูดล่ะ เท่าหมดเลย เต็มเลย อืม จ้ะ อืม แห้ง เห็ดแห้ง นี่จ้า นี่ นี่ หันมาทางนี้ ถ้ามันเล็กมากอย่าไปเด้อเธอ ปล่อยไว้ให้เขาโตมั่ง เว้ย นี่กำลังสวยกำลังงามเลยเนี่ย เห็นไหม เกือบเป็นโชว์ความสามารถอีกแล้วข่อย <laughs> มื่นแหม อันนี้สูงคักซ้ำเด้ ตกลงไปนี่แอบเลยเด้นี่ โอ้ย ตะปีนขึ้นมา เพื่อเห็ดเชียวนะเนี่ย ทั้งสูง ทั้งเห็ดก็ออก สูงสูงเนาะจ้ะเนาะ เห็ดกะลี่ข่อย เดี๋ยวข่อยสิส่องให้เบิ่งให้เบิ่งเด้อ ความสูงหั่น ข่อยนี่ เป็นเด็กบ่ดีเด้นี่ เป็นเด็กปีนเกลียวเด้นี่ปีนขึ้นมาจนสูงตรงว่า <laughs> สูงลิบเลย ยืนกันยากพี่น้อง เดี๋ยวโอ้นี่อีกสองดอก โอ้ยเนาะ เบิ่งความสูง ข่อยสิแพนกล้องลงไปให้เบิ่ง พูน พูนล่ะ ข่อยมื่น ไปตั้งพุ่น อืม เสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บกะถุงนี่ละจ้ะถุงกระดาษนี่ละ เก็บเห็ดปวกมา สี่ห้าดอก มันแยกต้องแยกเอาออก ใส่กันเดี๋ยวเสียไปเบิ่ง อีกเที่ยหนึ่ง ย่านมันบ่แม่นน่ะนะ พูดมันบ่ มันอยู่ตัว นะ แห้งละ ไปล้างน้ำเอา โยนได้กับบ่ซ้ำเฮ็ดอันนี้ เพิ่น แห้งไง สบายใจละ บ่หิวนักแล้วล่ะพี่จิน อืม นั่นไหนล่ะคุณอีกดอกหนึง ขึ้นจนแห้งแล้วนะมากับบ่ บ่ได้มาทางนี้จักเที่ย อืม มื้อนี้บ่เปลืองน้ำ แดดบ่ร้อน ใส่อีกดอกนี่เด็กอึ๊บ อืม นี่อีก ใกล้สิได้เมื่อแล้วล่ะจ้ะ ออมแอมก็อยากเมื่อบ้านละ มันก็ค่ำแล้วนะ กับ เดี๋ยวสิเก็บออกไปเรื่อยๆนี่ละจ้ะ ดูสิ เห็ดขอนสนกลุ่มนี้ ดอกสวยมาก ไม่เอานะจ๊ะ ขี้เกียจเก็บนั่นนะ โอ้ใหญ่ อย่างงามเลย ตู้เต็ม ตู้เย็นเต็มบ่มีมองมองอัด อืม ซื้อของมาใส่หลาย ตุนอาหารหลายปีนี้ เห็ดขอนสนก็เลยบ่ได้เก็บปีนี้ ได้เห็ดเผิ่งอยู่น้อยนึงนี่ล่ะ ขายหมดจ้ะ บ่ได้เอาไว้กินปานใด ใช่ล่ะ เห็นเหลืองๆ ยุงก็หลาย พี่น้องจ้า อันนี้หันหัวออกถนนเลยเด้ อืม ก็สิข้ามไป มันต้องผ่าน กว่าสิฮอดทางกะสิผ่านอีกป่าหนึ่งจ้ะ กะสิเก็บนำทางไปนำนั่นล่ะ ได้คู่หนึ่งอยู่จ้ะ ออมแอมอยากเมื่อบ้าน เมื่อบ้าน อัน นั่งเป็นแบบเวียนเวียนหัว เลย เลยว่าสิพากันกลับนี่แหละจ้ะ ก่อนฝนสิตก มาเก็บเอา ดอกแห้งๆไปก่อน ดอกน้อยๆก็ไว้สักก่อนจังสิ จังสิเอาไว้สักก่อน นะจ๊ะอันนี้ อันนี้ได้อยู่ ได้บ่ได้อยู่ขายาว ทางเดิน ทางเดินอัน กว้าง สัตว์ป่าเดินย่างจะเป็นทางอันนี้เอาไว้สักก่อน อือ หุ่น ดอกปักใหญ่ พุ่น <laughs> งัดมาเบาวิวเลย ยุงยุงยุง พุ่นน่ะ กระถือฝนนี่เนาะ เหลืองจ้าเลยเด้นี่ ปาด กกนี่แหม่ อืมถ่ายรูปก่อนนะเหรอ งามเนาะ อืม ทางนี้ก็มีอีกนี่ อยู่ใกล้ๆกัน ชำเลืองมาเห็นน้อยเดียวได้นี่ แต่ดอกใหญ่จ้ะ อืม ได้เป็นปุ่มอีกแล้ว อืม เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> แลนแหม่ออมแอมแลนมาหนีแหม่ <laughs> เสียงปืน <laughs> ขำขำขำ บ่ยังดอกอัน เสียงเพิ่นอันล่าสัตว์เขาพากัน แล่นออกมาข้างนอก อืม โอ้ยหน่อย ระทึกระทึก อืม บ่แม่นดอก เสียงเขาสตาร์ทรถหรอก อืม เสียงท่อมันดัง เขาสตาร์ทรถ <laughs> คอยละตื่น <laughs> แงนกล้องขึ้นไปใส่ บ่ได้เบิ่งเจ้าของ สงสารเห็ดเนาะ แห้งจนว่า แห้งจน อัน หมวกเปลี่ยนสีคนน่ะเห็นบ่ มาเบิ่งดอกนี่พี่น้อง นี่ ดอกนี่ อืม พุ่น เท่าไหร่ย่างออกมาก็เห็นตามทางเรื่อยๆพี่น้อง ย่างออกจากป่าแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่ามันสภาพมันบ่โอเค มันแน่นโพด เอาไปลวด เอาไปล้างน้ำก็ ตัด ออกก็กินได้แล้ว อันนี้บ่ได้ ว่านี่แหละบ่ได้นะเอาอันได้แล้ว มันแน่นโพดนะนะ มันหยาดกันออก ปาด นี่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  มันอยู่ในหญ้าไหมพี่น้อง อืม อืม นี่ดอกนึง อืม พี่น้องเบิ่งนี่ เบิ่งเบิ่ง เห็ดแห้ง โอ้ เอาไปโลด กลัวฝนสิตกก็อีกหลายมื้อสามมื้อสี่มื้อก็สิ แห้งไปกว่านี้เอาไปนั่นละดีแล้วไปไว้ก็เฮาเนาะ ไปใส่ไว้ห้องใต้ดิน ล้างน้ำมันก็เหลืองจ้ะ มันก็ตื่นแล้ว อันนี้บ่แม่นโอ้แม่นตัว <laughs> คิดว่าบ่แม่น มีเรื่อยๆนะเนี่ย มีมาเรื่อยๆ เปิดคิดว่าเป็นสองดอกได้นี่ดอกเดียวพี่น้อง อืม เห็ดตัวนี้ ดอกงามอยู่เด้แต่ว่าแห้งซื่อๆ แต่เห็ดดอกงามเด้แต่ เนาะเก็บมาเรื่อยๆนี่นะดอกน้อยกะ ขาตันๆงามอยู่ หมกอยู่ในหญ้า ไผสิไปเห็นเนาะ อยู่ในหญ้าพุ่น พุ่น นี่แหมพุ่น เก็บอันน้อยๆก่อน น้อยหลายก็บ่เอาไปดอก โยนได้เลยอ่ะบ่ต้องย้านแตก อืม หญ้าติดไปแน่ก็บ่เป็นหยังดอก โอ้ยยุง ความแห้งความกรอบของมอดน่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว เบิ่งเด้อนี่ เนี่ย แห้งอีหลีเด้ บ่น่ะ กรอบเลยอ่ะ ขนาดมอดยังแห้งคิดเบิ่ง เห็ดมันสิเหลือบ่มันก็แห้งแล้วเนาะ อือ ใกล้ออกถนนแล้วล่ะ นี่อีกดอกนึง จุ่มนี่ ได้บ่ล่ะอันนี้ก็ได้ อือ ดอกเดียว ยากแท้ โอ้ เต็มคูแล้วพี่น้อง แห้งยางแห้งเจอ ว่าสิหยุดถ่ายคลิปด้วยเนี่ยโอ้ย่างออกมาก็แฮงเจออีก นี่อีกพี่น้อง อยู่ข้างๆกันนี่ล่ะ นี่ ดอกแห้งๆ ขายาวๆ พุ่น พุ่นน่ะ ออมแอมคือสิหัว ใส่เห็ดข่อยนี่ล่ะ <laughs> ดอกมันแห้งไง อืม มื้ออื่นก็สิ ไปทางใดบุ มื้อนี้มาเก็บเห็ดแห้งซะก่อน เบิ่งแน่นี่ แดดส่องจนขาวหมด นี่นะ ไปเรื่อยๆเจอเรื่อยๆแหม อืม กะคุแบ่งให้ออมแอมไป ใส่เห็ด นางบ่ได้ถือกะคุมาไง วันนี้ข่อยสิเอาอีหยังใส่แล้วเนาะบัดนี้ มองเห็นเห็ดบ่นี่ แสงมันส่องพี่น้อง ข่อยแล้วบ่เห็นอันในในจอ เห็นแต่มือเจ้าของ นี่ โธ่ เอาจั่งใดล่ะ งัดดีๆเอา นี่ เออยุงยุงยุง สิกลับแล้วจ้าค่ำแล้วพี่น้อง อืม ได้กับคู่หนึงพอดีเฮ็ดแห้ง สมใจเลยมื้อนี้ ย่างเล่นๆประมาณ สามชั่วโมง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆทุกคนที่ติดตามเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้าสิไปไสจังมาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย